But they should, because it's not just about the pleasures of conformity and the importance of trends, it's also a personal statement about the band itself. Try getting a reservation in Georgia now, you fucking stupid bastard!
เอาละครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็วันนี้ผมก็จะมาเล่น Friday Night Funkin' กันนะครับผมนะก็เออแอนิเมชันเบื่อแล้วนะครับก็มาทำบ้างนะอัดเกมบ้างเอออะไรอย่างนี้ นะแอนิเมชันแบบ ต้องคิดโน่นคิดนี่เออผ่อนคลายกับการเล่นเกมหน่อยอ่ะผมได้ข่าวว่า Friday Night Funkin' นั้นมี week แปดเข้ามาแล้วอ่ะลองไปเล่นกันเลยแล้วกันว่า week แปดนั้นมันจะเป็นยังไงนะครับ Enter ไปเลย มาไปตั้งค่ากันก่อนนะไปตั้งค่ากันก่อน อ่า control โอเค ปรับอ่าปรับให้อยู่แล้ว โอเค ได้เลย โอเค down scroll ปรับให้เรียบร้อย โอเค ไปเลย story mode โอเค week แปดนี่ไงเอาโหมด hard เลย week แปดนั้น เราเล่นเป็นปิโก้เหรอวะนี่อ่ะ แล้วก็ไม่ได้เป็นบอยไปไม่ได้เป็น boyfriend girlfriend นะนะ เป็นเพื่อนของปิโก้ แล้วก็ผู้หญิงนั้นเป็นใครไม่รู้นะ ชื่อว่าอะไรวะ เนนนี่อะไรสักอย่างนึงนี่แหละ อืม ก็ไปลุยกันเลยนะฮะ weekend หนึ่งโอเค ไปกันเลย พิโก้ชูนิ้วกลางด้วย อืมพิโก้เดินมา กินแฮมเบอร์เกอร์ กินน้ำอร่อย อือ อะไรเกิดอะไรขึ้น ตกใจ เอาผู้หญิง อะไรโดนตามล่าอยู่อะ อ๋อคุณพ่อ ถ้าค่า boyfriend ให้ให้เดี๋ยวให้เงิน แล้วก็ร้องเพลง ทำให้ภารกิจล้มเหลว แล้วไปสู้แท้งแมนอะยิงแท้งแมนทิ้ง แล้วก็ร้องเพลงกันต่อ หลังจากที่ได้ได้ตังค์แล้วมันกลายเป็นภารกิจล้มเหลวอีกแล้ว แล้วก็จะจัดตัดตรงนั้นทิ้ง <laughs> โอ้ย อะไรวะเนี่ย เอาแล้ว โดนไล่ล่าแล้ว โอ้ย เต็มหน้าเลยพี่โก้ ยังไงต่อ ยิง ยิงเลย พอเขาปามีดมาก่อนนะค่อยยิง ปาบเต็มหน้าเลย แล้วเราชนอะไรอีก อ่าเพื่อน เพื่อนอีกคน มาแล้วนะครับอืม เฮ้ย โอ้ยเสียงดังเกิน อืม โอ้ย ไอ้เหี้ยมีระเบิดด้วย เพลงแนวฮิปฮอป เพลงแนวฮิปฮอปนะ เสียงเท่ว่ะ อืม ฝั่งนู้นใช้มีอาวุธอะไรเยอะแยะเลยมีมีดมีไฟแช็กมีปืน โอ้ยพวกแก๊งพวกนี้มันเป็นพวกนักเลงนี่หว่าแม่งพกอาวุธหมดเลย โอเค อืมทอนรัวมา อ่ากดกดแบบเหมือนเหมือนมอดไม่ได้ละ กดแบบเหมือนมอดไม่ได้นี่มันจะกดแล้วไม่เป็นไรอ่ะ กดตึง อืม เตอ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  ทอนรัวทอนรัว อืมเป็นไปได้ด้วยดีนะฮะเพลงแรกโอเคงั้นไปเพลงต่อไปกันเลย ปับปับ เพลงต่อไปนี่ก็เหมือนยังเหมือนยังชิวๆอยู่ โอ้ย พลาดไปแล้วตัวหนึ่ง ปับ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  ปับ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  มันกดไวเกิน ปับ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 โอ้ย อืมเพลงมันเพลงมัน กดสนุกด้วย เอาเรื่อง โอ้ พลาดพลาด เปรียบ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  อืม ใช้ได้เลยเพลงนี้รัวใช้ได้ อ่าโน้ตคือโน้ตมันแปลกๆอ่ะพอพอกดพลาดแล้วมันจะมีอะไรโน้ตล่องหน โอ้ยโน้ตคู่มาเยอะเว้ยโน้ตคู่โน้ตคู่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ อะไรน่ะมียิงด้วย อืมโน้ตคู่มาเต็มเลยมาโน้ตคู่โน้ตคู่ แต่ฝั่งเราไม่มีไง อ๋ออ๋อกดพลาดอีก แมป แมปแมป นี่โคตรตึงเลยพี่โก้กู โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปตันอย่าไปตั้งตั้งตัวเลยดูฝั่งนู้นอยู่ ปั๊บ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  อืมโคตรตึง ปั๊บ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 อืม อืม ใช้ได้เลยเพลงนี้ อ้าวเอาแล้ว แน่ ยิงไปเก๊กเก๊กอ่าวไม่เอากระสุนหมดแล้ว ช่างแม่งกูวางวางปืนทิ้งอ่ะไฟแช็กอ่ะไฟแช็กจุดไม่ติดอ่ะช่างแม่งก็ไม่ใช้เหมือนกันมาจะมัดจะมวยก็มาดิ <laughs> นี่กูพากอะไรของกูเนี่ย จะมัดจะมวยก็มาดิครับอะไรงี้เออ กูว่าฉากต่อไปฉากต่อยกันในอะไรกูว่าแล้ว ว่าแล้วต้องฉากต่อยกันดิเหี้ย อุ้ยอุ้ย ปั๊บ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  โอ้ยเพลงเพลงก็สนุกใช้ได้เลย ไอ้ผู้หญิงนั้นก็อะทำอะไรก็ไม่รู้ เต้นอยู่นั่นแหละ ไม่ได้เต้นนี่โยกโยกซ้ายโยกขวาเหมือน girlfriend อยู่นั่นแหละ ไม่เข้ามาช่วยเลย แต่ก็มันมันเป็นอริเออไม่ได้อริดิ แต่ก็แบบมันต่อยกันอยู่ผู้หญิงไม่อยากเข้าไปใกล้แล้วเนาะ ปึ๊บปึ๊บ อืม อ่าอัปเปอร์คัตก่อนท้าย โอ้โหโคตรตึง ไอ้เหี้ย ต่อยไปจับโยนแม่งเลย เออเต็มหน้ากูเลย ออกหมัดต่อยไปเออกัดโดนหมัดออก แลกหมัดกันเอาตีนไปด้วย อ่าก็เหนื่อยแล้วทีนี้เลือดอาบเต็มเลย ยังไงต่อ ยังไงอ้าวจับมือ กันเฉย อ่าเรียบร้อยอ้าวลงไปนอนแล้ว อ้าวผู้หญิง <laughs> ผู้หญิงโกนแล้วอ้าวจากจากนั้นผู้หญิงก็งอนแล้วอ้าวเรียบร้อยเป็นเพื่อนกันอีกครั้งหนึ่งเหรอ โอ้ยเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างสนใจแล้วแม่งอยู่ดีแม่งจับมือกันเฉยเลย อ้าวแล้วบอย boyfriend มาไง <laughs> บอยดูท่า boyfriend ดิโอ้ย กูเกลียดท่า boyfriend โอเคก็สำหรับวันนี้ก็อ่าวิพิโก้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมนะก็ นะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะกับการอัปเดตมาครั้งนี้เนี่ยก็รอก็ไม่ค่อยนานเหมือน week เจ็ดอะนะ มันก็ไม่ได้ค่อยนานเหมือน week เจ็ดไอ้ week week หา week หาเนี่ย คือ week เนี้ยมัน หรือว่ารอนานนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ week เนี้ยมันกว่าเยอะเลยมันกว่า week อ่า week เจ็ดตั้งเยอะเลย เนาะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับผมนะ ก็ไปแล้วไป